คุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธุ์สวัสดีครับคุณเอกนัฏครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับคุณไบร์ทครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเอาชัดๆเมื่อวาน
อันนี้มาแบบกระทันหันเลยนะครับ
แบบนี้แหละคุณขิง คือเอาชัดๆเลยเมื่อวาน
ดีครับตรงไปตรงมา
มันมีข่าวลือกันใช่ไหมถึงขนาดว่ารวมไทยสร้างชาติจะเสนอพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคแข่งนายกกับคุณพิธา
ครับ
ก็เลยต้องออกมาปฏิเสธหรือยังไง
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับมันมันยิ่งกว่าข่าวลือครับพี่ยุทธ
ยังไงฮะ
คือนอกจากข่าวลือเนี่ยมีทั้งนักวิเคราะห์มีทั้งอาจารย์ออกไปตามรายการบอกว่าคาดการณ์ว่ารทสชเนี่ยจะส่งชื่อคุณพีรพันธ์แข่งกับคุณพิธาในวันที่สิบสาม
อืม
ทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ผมได้เคยคุยกับคุณพีรพันธ์ก่อนที่จะมีการโหวตวันโหวตประธานสภาด้วยซ้ำ
ครับ
ก็ยังพูดกันขำๆเลยว่านี่เขาจะเสนอชื่อพี่ไปเป็นนายกเหรอ
อืม
แกก็บอกไม่มีทาง
ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าในวันที่สิบสามเนี่ยเราจะไม่ส่งคุณพีรพันธ์นะครับไปแข่งนายก
อืม
ในในในวันนั้นนะครับไม่มีครับ
อันนี้คือข้อที่หนึ่งเลยคือไม่ส่งคุณพีรพันธ์
ไม่มีแต่ไม่มีท่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับยังไงก็ไม่ส่งครับ
อาจจะส่งพลเอกประยุทธ์ไหมอ่ะ
ไม่ส่งครับพี่ยุทธครับ
โอ้
ไม่ส่งทั้งพลเอกประยุทธ์ไม่ส่งทั้งคุณพีรพันธ์ ถึงแม้ว่าเราประกาศจุดยืนชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วยกับ นายกหรือประธานที่มีวาระการผลักดันการแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย
อืม
แต่เราก็ไม่สนับสนุนการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับเรื่องนี้ผมได้หารือกับคุณพีรพันธ์ชัดเจนว่า ถึงแม้เราจะสู้เนี่ยเราคงไม่สู้จนกระทั่งประเทศมันเสียหายครับ
อ๋อ
ถ้าเสนอชื่อไปเนี่ยอยู่ดีๆเกิดมีคนมาโหวตขึ้นมา
เอาเป็นชนะได้นะมันน็อกเลยนะ
ใช่ไหมครับเสียงสวโหวตเกิดเกิดเกิดชนะได้ขึ้นมาแต่รัฐบาลเนี่ยมีเสียงข้างน้อยมีเพียงเสียงข้างน้อยในสภาเนี่ยประเทศมันไปไม่ได้ครับถึงตั้งได้ก็อยู่ไม่ได้ครับแล้วประเทศเกิดความเสียหายครับไม่ทำแบบนั้นครับ
อืม โอ้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการตอบใครที่มักจะสบประมาทว่าจ้องเสียบอยู่ทางด้านรวมไทยสร้างชาติไม่มีแน่
ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับผมเอาตำแหน่งผมเป็นประกันเลยครับ
เพราะว่า มันตั้งรัฐบาลไปก็อยู่ไม่ได้เพราะเสียงข้างน้อย
ทำไม่ได้ครับ คือตั้งไปเนี่ยเป็นรัฐบาลมีเสียงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบในสภาถูกไหมฮะจะผ่านกฎหมายผ่านอะไรแม้กระทั่งงบประมาณมันมันทำไม่ได้อะครับยังไงก็ไม่ได้ครับ
อืม ใช่ฮะ อืม
แล้วไอ้ที่ไปคิดว่าตั้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปหางูเห่าไปหาอะไรพวกนั้นฝันหมดครับทำไม่ได้ครับ
เกิดอีกพรรคหนึ่งพรรคพี่พรรคน้องพลังประชารัฐเขาเสนอพลเอกประวิตรเราว่ายังไง
คือจนถึงวันนี้ยังไม่มีการหารือหรือพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับอันนี้พูดกันตรงๆนะครับ
ครับ อืม
แต่ถ้ามีพรรคไหนเนี่ย เสนอชื่อขึ้นมาเนี่ย
อืม
เพื่อที่จะผลักดันการฟอร์มรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยเราไม่สนับสนุนครับ
ได้ได้ถามท่านนายกบ้างไหมฮะคุณเอกนัฏ
<laughs> เอ่ออันนี้อาจจะเป็น ขออนุญาตเป็นเป็นความลับนิดนึงฮะจริงๆจริงๆผมกับท่านนายกสนิทกันมากนะครับแล้วก็คุยกันตลอดหลายเรื่องนะฮะ
อืม ครับ อืม อืม อืม
เอ่อแต่ว่า ท่านนายกเป็นคนมีความรับผิดชอบแล้วท่านก็รักประเทศนะครับผมผมเชื่อและกันจากการที่ได้คุยกับท่านเนี่ยว่าท่านเองก็ไม่มีเจตนาที่จะจะต้องไปโอ้โหผลักดันสู้จนถึงขั้นว่าไปตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อืม
คืออันนี้ต้องยอมรับว่ามันตั้งแล้วมันก็มีปัญหาจริงๆ
อืม
นะครับ
อืม
เราเรายืนหยัดในอุดมการณ์ของเราที่ประกาศไว้แต่ไม่ใช่ว่าสู้จนกระทั่งมัน
อืม
ไปจนสร้างปัญหาให้กับระบบการเมืองแล้วก็ประเทศด้วยนะครับไม่ไม่ไม่คุ้มกันครับ
อืม ประเทศ คือ ถ้ารัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนเนี่ยคือประเทศเสียหายแน่นอน
มันมันทำให้ระบบการเมืองวุ่นวายครับก็ลองจินตนาการดูสิครับสมมุติว่าวันที่สิบสามเนี่ย
อืม
ผมผมจินตนาการอีกแบบหนึ่งก็ได้
อ่าเชิญนะ
เราส่งชื่อคุณพีรพันธ์นะฮะปรากฏว่ามีสวมาช่วยโหวตมีสสส่วนหนึ่งซึ่งไม่ถึงสองร้อยห้าสิบมาช่วยโหวตคุณพีรพันธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้
ฮะ ครับ ใช่ครับ
ผมก็อยากให้คุณพีรพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรีใจจะขาดนะครับ
ครับ
ไม่งั้นผมไม่มาเป็นเลขาธิการพรรคให้ให้ท่านหรอกนะฮะเพราะผมเชื่อมั่นในตัวท่านท่านเป็นเป็นนักการเมืองเป็นคนดีเป็นคนมีคุณธรรมนะครับเป็นคนมีความสามารถ
ครับ อืม อืม อืม
แต่เรามีเพียงสามสิบหกเสียงนะครับสมมุติว่าถ้าโหวตคุณพีรพันธ์มาเป็นนายกตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย
ครับ อืม
ในในสภามีไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเสียง
ครับ
นะครับแค่เปิดสภามาเนี่ยกฎหมายก็ผ่านไม่ได้
อืม
นะครับงบประมาณเกิดสสฝ่ายค้านไม่โหวตให้ทำยังไงครับเกิดมีเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับก็น็อกตั้งแต่ตั้งแต่
ครับ อืม
ตั้งแต่ราวแรกเลย
อืมอืม
นะครับ
อืม
มันอยู่ไม่ได้ครับ
อืม
อยู่ไม่ได้ครับ
หกสิบเสียงดึงไม่ไหวใช่ไหมหกเจ็ดสิบเสียง
เออ มันจะไปดึงทำไมครับ <laughs> คือ
<laughs>
คือก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไร
คือไม่มีเหตุที่จะไปดึงงูเห่ามากมายขนาดนั้น
เพื่ออะไรครับ
อืม
จะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไร
ครับ
นะฮะเราสมมติบวกรวมอ่ะแล้วแล้วบวกรวมกันเนี่ย
ครับ เออ
เล่นคณิตศาสตร์ก็ได้นะครับบวกรวมกัน
อืม อืม
กับพรรคร่วมเดิมได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปด
ครับ
ผมก็ทราบมาว่าวันก่อนได้ยินคุณอนุทินก็ประกาศชัดว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยเหมือนกัน
อืม
นะฮะในความเป็นจริงเนี่ยสำหรับภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงก็หายไปแล้ว
อืม ครับ
นะครับก็เหลือร้อยเสียงเศษนะครับ
อืม
มันมันเป็นอะไรที่มันเป็นไปเป็นไปไม่ได้ครับ
เข้าใจ เข้าใจ ที่ไปแข่งโหวตเอาวิทยาโหวตก็เพื่อการแสดงสัญลักษณ์ว่าเราไม่เห็นด้วยกับคนของพรรคการเมืองที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองเท่านั้นเอง
ใช่ครับตรงไปตรงมาครับ
ที่ไปแข่งโหวตเอาวิทยาโหวตก็เพื่อการแสดงสัญลักษณ์ว่าเราไม่เห็นด้วยกับคนของพรรคการเมืองที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองเท่านั้นเอง
ใช่ครับตรงไปตรงมาครับแล้วแล้วแล้วกลไกการโหวต ประธานหรือรองประธานสภากับกลไกการโหวตนายกรัฐมนตรีไม่เหมือนกันครับ
ฮะ
โหวตประธานสภาเนี่ยใช้เสียงมากที่สุดในสภา
ใช่ครับ ไม่มีใครเสนอแข่งเป็นเลยอ่ะเอาพูดง่ายๆ
ถ้าส่งสองคนสามคน ถูกต้องครับคือถ้าถ้าใช่ครับเสนอมาคนเดียวถ้าไม่แข่งก็เป็นเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งแข่ง
อืม แต่ อืม
แต่สำหรับนายกเนี่ยถึงส่งคนเดียว
อืม
ก็ต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงถึงจะได้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นการสู้ของเราเนี่ยสามารถทำได้ด้วยหนึ่งไม่ไปสองโหวตไม่รับหรือสามงดออกเสียง
ครับ อืม อืม
นะครับมันก็มีค่าเท่ากับมีค่าเท่ากัน
ก็คือมันก็ต้องมีเห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียง
ครับ
ถ้าถามคุณเอกนัฏเอกนัฏพร้อมพันธุ์
คิดว่าเป็นแบบนั้นครับ
ผมเอกนัฏพร้อมพันธุ์บัญชีรายชื่อรวมไทยสร้างชาติไม่เห็นชอบนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับผมก็จะพูดชัดเจนว่าผมไม่เห็นชอบครับคือสไตล์สไตล์พวกผมเนี่ยเรามีน้อยนะฮะสามสิบหกคนแต่เราก็มีความชัดเจน
ครับ อืม
คือไอ้เรื่องงดออกเสียงเนี่ยไม่จำเป็นก็พยายามไม่ทำเพราะว่าประชาชนก็ให้เสียงเรามาเราก็ต้องพยายามใช้นะครับก็จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบมันก็แค่นั้นเอง
อืม อืม
นะฮะแต่จริงๆแล้วเที่ยวนี้ถ้างดออกเสียงก็มีค่าเท่ากับไม่เห็นชอบ
อืม ใช่ครับ
ไม่เหมือนกับตอนประธานสภานะครับไม่ไม่เหมือนกันครับ
อืมอืม ใช่ฮะแต่คราวนี้เนี่ยถ้าต้องการจะแสดงจุดยืนมันก็ต้องไม่เห็นชอบถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่า
เอาให้ชัดไปเลยครับ
แปลว่าตอนนี้
ครับ
คุณคุณเอกนัฏคุณขิงกับชาวคณะเป็นฝ่ายค้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
จะเป็นอะไรก็เป็นนะ
ไม่ไม่วันนี้มันพูดได้แล้วว่าเป็นฝ่ายค้านเพราะไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อย
คือคน คน ต้องครับ
แล้วก็ไม่ร่วมกับเขาแน่
คือคือคนจะเป็นคนเข้ามาเป็นนักการเมืองเนี่ย
อืม
นะฮะต้องทำใจหนึ่งคือในการเลือกตั้งแพ้ชนะ
อืม
นะฮะเกิดขึ้นได้ทั้งทั้งทั้งสองอย่าง
ใช่ครับ
และเมื่อชนะมาแล้วเนี่ยจะเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
อืม
แล้วทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในการใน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 ระบบการเมืองของประเทศทั้งคู่นะครับ
อืมอืมอืม
เอ่อเป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นรัฐบาลที่ดีเป็นฝ่ายค้านก็ต้องเป็นฝ่ายค้านที่ดีพวกผมคุยกันแล้วครับ
อืม อืม ครับ
สามสิบหกคนไม่มีใครติดใจจะไปเป็นฝ่ายค้านครับเป็นก็เป็นแล้วจะเป็นให้ดีด้วยครับ
อืม ครับได้ครับเอานี่มาถามความชัดเจนซึ่งก็ชัดเจนเป็นอย่างยิ่งแล้วน้องไบร์ทนะ
ค่ะ
สักเพลงไหมคุณเอกนัฏ เคย
<laughs> ขอบคุณครับ
เคยได้ยินใช่ไหมว่ารายการพี่เนี่ยต้องมีร้องเพลงสักนิดหนึ่งนะ
โอ้โหผมนี่มันไอ้เพลงลุงตู่อยู่ไหนยังติดหัวผมอยู่เลยฮะ
ค่ะ
เอาก็ไม่เป็นก็ไม่ผิดกติกาอยากจะร้องก็ร้องสิ
ผมเนี่ยเป็นคนที่เกิดมานะฮะส่วนใหญ่เนี่ยทำได้หมดทุกอย่างยกเว้นเรื่องเดียวครับคือเรื่องร้องเพลงครับ
เอาไว้มีโอกาสนั่งคุยกันคุณเอกนัฏครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับพี่ยุทธครับคุณไบร์ทครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณเอกนัฏครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับตู้ชอมะเอกนัฏพร้อมพันธุ์ก็ชัดดีนะ
ค่ะ ชัดค่ะ
เออ
พูดชัดเจนไม่ส่ง
คือไม่ต้องไป อะไรกันเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นไหมเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ไหม เสนอพรรคอื่นแม้กระทั่งสมมติเสนอพลเอกประวิตรเสนอคุณอนุทิน
ค่ะ ค่ะ
อ่าคือรวมไทยสร้างชาติเขายืนยันว่าไม่เสนอทั้งสองคน
ถือทั้งคุณพีรพันธ์ทั้งพลเอกประยุทธ์ไม่เสนอแน่ๆ
ถ้าจะเป็นพลเอกประวิตรหรือจะเป็นกรณีของคุณอนุทินถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ก็ไม่เอาไม่สนับสนุนค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ชัดเจนนะ ก็ดีตรงไปตรงมา
ชัดค่ะ
เพราะตอนแรกบอกว่าเป็นปฏิเสธแต่ล่ำลือกันใหญ่น้องไบร์ทก็ยังเชื่อเลย ฮะ